กราบสวัสดีคุณผู้ชมกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับแม่วันนี้มีสินค้าน้องใหม่ครับมานำเสนอนั่นก็คือ J7 บางคนเห็นอ๋อ J7 J7 ใช่ครับ J7 จะเรียก J7 ก็ได้เรียก J7 ก็ได้เรียกอะไรทันยักษ์ก็ขายนะครับถามว่าตัวนี้มีดีอย่างไรตัวนี้นะโรคเกาต์รูมาตอยด์ปวดเมื่อยตามข้อนะครับข้อเสื่อมเข่าเสื่อมเข่าทรุดปวดตั้งแต่หลังล้าวลงมาเอวยาวลงไปถึงสะโพกนี่แหละคือปัญหาโรคเสื่อมของระบบเส้นเอ็นและก็กระดูกนะครับกระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนี่เลยครับ J7 ผลิตจากคอลลาเจน type 2นะครับผลิตจากคอลลาเจน type 2ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนี่สหรัฐอเมริกาเอยญี่ปุ่นเอยยอมรับครับเราทำการคิดค้นกันมานานหลายปีจนกว่าจะออกมาเป็นสูตรสำเร็จที่ชื่อว่า J7 นี้นะบอกไว้เลยครับผู้หญิงที่คลอดลูกแล้วสูญเสียแคลเซียมไปเยอะมาก มีความเสี่ยงที่กระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมแล้วปัญหาต่อมาคือจะกลายเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตนั่นคือผลพวงฉะนั้นเริ่มต้นจากอะไรครับกระดูกของเรานั่นเองคนอายุ 40 ขึ้นไประวังครับกระดูกของเราจะเสื่อมลงคุณรู้หรือไม่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณสูญเสียแคลเซียมไปกี่มิลลิกรัมต่อวัน ตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำปัสสาวะแคลเซียมออกไปแล้วนะ ทานอาหารเสร็จปั๊บเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระแคลเซียมก็ออกไปแล้วนะ แล้วอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละมื้อในแต่ละวันเนี่ยเคยคำนวณไหมครับว่าได้รับแคลเซียมเข้าไปในร่างกายกี่มิลลิกรัม ได้รับเข้าไปนิดเดียวแต่เวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยมันมหาศาลมากครับฉะนั้นเราต้องเติมเต็มด้วย J7 นี่คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเรื่องราวของกระดูกไว้ใจ J7 ทันยะออกมาพูดทั้งทีเอาของดีๆมาฝากกันของไม่ดีไม่เอามาของไม่ดีไม่บอกเจ็บคอเอาของดีๆมาบอกครับมันจึงจะคุ้มค่า J7 1 กล่องมี30 แคปซูลกล่องละ 1,250 บาท30 แคปซูลกล่องละ 1,250 บาทนะครับ J7 แต่เดี๋ยวก่อนถ้าหากว่าใครสั่งซื้อทีเดียว3กล่องลดทันทีเหลือ 3,500 บาทเอา3กล่องลดทันทีเหลือ 3,500 บาทครับนี่คือของดีที่ทันยะนำเสนอ J7 ครับใครกินก็เห็นผลใครเป็นโรคเกาต์โรครุมาตอยด์ปวดเมื่อยตามร่างกายกระดูกทับเส้นนะครับใครที่ปวดสะโพกร้าวลงขาปวดเข่าปวดข้อลุกโอยนั่งโอยจะลุกไปไหนก็โอยบางคนแทบจะต้องคลานไปเข้าห้องน้ำบางคนแม้กระทั่งนั่งกินข้าวเนี่ยนะมือขวาถือช้อนแต่มือซ้ายเนี่ยต้องเท้าอยู่อย่างเงี้ยปวดหลังกินข้าวลำบากทรมานนี่ J7 ครับกล่องละ 1,250 บาท รับประทานแค่วันละ 1 เม็ดก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครอาการหนักมากๆ ทันยะแนะนำเลย ให้รับประทานวันละ 2 แคปซูล 2 แคปซูลคือตื่นนอนมา 1 แคปซูลครับ แล้วก็ก่อนนอนอีก 1 แคปซูล รับประทานวันละ 2 แคปซูล พออาการดีขึ้นแล้ว อาการเป็นที่น่าพอใจแล้ว ลดลงเหลือแค่วันละ 1 แคปซูลเท่านั้น นี่แหละครับ J7 สนใจสั่งซื้อกับดีเจทันยะได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูโทรจากศูนย์ดีเจทันยะค่ะ คุณอาขา
ครับ
ก่อนที่จะรับประทาน J7 เนี่ยกระดูกเป็นยังไงอะคะ
มันลั่นก็แก๊กก็แก๊บตามข้อตามอะไรงั้นน่ะคล้ายๆกระดูกมันเสื่อมหรืออะไรนั่นเนี่ยก็อาการดีขึ้นกว่าเก่าเรื่อยเลยครับ
ที่ว่ามันดีขึ้นยังไงคะอาการ
เวลาจะขยับเขยื้อนมันก็ไม่ก็แก๊บแล้วเดี๋ยวนี้
ทานไปนานเท่าไหร่คะ
ทานไปประมาณ7 เม็ดครับรู้เรื่องเลยครับ7 เม็ดรู้เรื่องเลย